สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอตัวละครที่มีชื่อว่า Killjoy นะครับผมว่าจะมาลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ C นะครับผมถ้าเราทำการปาลงไปนี่มันจะทำการล่องหนนะครับล่องหนไม่ให้ศัตรูเห็นนะครับ
Placing swarm grenade.
แล้วถ้าเรากด F
Swarm grenade out.
ที่ระเบิดมันจะทำการระเบิดเป็นวงกว้างนะครับ จะทำ damage เยอะอยู่ skill ที่สองนะครับ
Swarm grenade out.
เป็น skill
Alarm bot out.
ก็ skill นี้จะทำการลดเกราะนะครับของศัตรูนะครับ ถ้ามี ห้าสิบ ลด ยี่สิบห้า นะครับ ให้เหลือ ยี่สิบห้า แต่ถ้ามี ยี่สิบห้า จะลดเหลือหมดเลยนะครับ skill E นะครับ เป็น skill หุ่นยนต์หุ่นยนต์ bot นะครับ ตัวนี้จะสามารถตั้งตรงไหนก็ได้
Placing sentry.
นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะทำการยิงไปที่ศัตรูทีนี้ ใช่ประมาณ สาม นัด skill ultimate นะครับ จะเป็น skill พื้นที่นะครับ
Initiated.
โอ้ยศัตรู <laughs> skill พื้นที่นะครับ เป็นวงกว้างนะ ในนี้จะเป็นเวลา แปด วินะครับ ในการที่จะทำการล็อกศัตรูที่อยู่ในวง โอเคนะครับ เราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า เพราะว่าพูดอย่างนี้มันไม่ค่อยเห็นนะ แต่เราต้องไปโชว์กันโชว์ของจริง ไป let's go โอเคนะครับมาแล้วครับผมจะมาสาธิตให้ดู แต่เมื่อกี้นี้ต้องต้องเปิดคลิป ต้องกดอัด <laughs> เกือบตาย สวัสดีจ้า ที่จริงคลิปนี้ถูกอัดไปแล้วครับ ถูกอัดไปเมื่อนานมาแล้ว อุ้ย ผมเซตไม่ค่อยเป็นนะครับ ด่านสี่ ผมเซตได้แค่ตรงนี้ ดูนะ ไม่รู้นะว่าใครเซตยังไง แต่ผมเซตอย่างนี้ ผมวางโยนไปอย่างนี้เลย สวย สไปอยู่นี่ไม่เป็นไร นี่อย่าแย่งกันฆ่ามัน โอ้ย กระตุก <laughs> ภาพไม่สวย เดี๋ยวขอปรับ ฮึบ ฮึบ
Turret out. Don't alarm bot.
วิธีเซตแบบนี้ผมก็ไปดูเขามาอีกทีนะครับ
Placing swarm grenade.
ไม่ได้คิดค้นด้วยตัวเอง แต่ถ้าใครยังไม่เคยไปดูคลิปก็หาดูได้นะครับ ทั่วไปเดี๋ยวนี้เขาทำกันเต็มไปหมดแล้ว เต็มบ้านเต็มเมืองอุ้ย เต็มมาเต็ม เอ้ย เกือบตาย ฮิว ฮิว มีคนมา ฮิว ฮิว ฟาก แตกสลาน <laughs> อ่า มันไม่ฮิวหนู โอ้ my god กระตุกอะ เน็ตเป็นไรอะ เน็ตปิง เน็ตปิงนะครับ ขอไป จะเน็ตขัดข้อง ไม่รู้ใครตั้งยังไง ผม เฮ้ยตักผิด ได้แค่นี้แหละครับ โอ้มันไปมิดมันหลอกอีกแล้ว ตาย เกิดอะไรขึ้น ประชาชนคนเดินดิน อะไรอะไร เลิกลักอ่ะอย่าเลิกลักเลย โอ้ยสไปร์ดรอป เดี๋ยวอ่ะ มาเด้ มาเด้มาเด้เออ thank you thank you อ่ะ ฮึบ แล้วจุ๊บปุ๊บปุ๊บหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมตรงนี้ตรงนี้ยังไง วางไว้อย่างนี้กันนี่ มานี่ถ้าวางถ้าวางบีมันจะสามารถมันต้องมันสามารถวางได้สองทาง ตายโอเคเหลือตัวเดียวอยู่ทางฐานเรา กำลังนกเอ้ยนกหรืออะไรนะหุ่นยนต์เรากำลังยิงอยู่ โอเค อยู่ไหนจ้าออกมาดิจ้า มาดิมาดิไปตรงนู้นแล้วเหรอ ไปตรงนู้นแล้วเหรอ ไปตรงนู้นแล้วเหรอ มันง่ายครับเพราะว่ามันเป็นแรงแรงธรรมดาเออมันเป็นแรงแบบไอเนี้ย แรงโกแรงซิน silver อะไรเงี้ย บางทีก็เจอแบบของยากอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มเจอผู้ใด โอ้ยผมว่าผมไม่เซ็ตละ <laughs> ผมไม่เซ็ตละ เบื่อแล้ว อันนี้มานี่มานี่มานี่ วางมันตรงไอ้เงี้ยแหละ มาเลย มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว มาดิกดผิดแล้วมากดอะไรตรงนี้ มาดิมาดิ กดตีไปหนึ่งที <laughs> หลอก ขู่ไปขู่ไป อ๋ออ้า ตาย แตก โอ้ล็อกใครไม่ได้เลยอะ
You will not kill my ally.
ชุบเพื่อนสิเพื่อนชุบไม่ได้อีก เอาตัวนี้ก็ยำซะ เจ้ย ล่องล่อง โอ้ไม่นะปีเตอร์ ว้ายตายแล้ว <laughs> เหลือผมเหลือคนเดียวอีกแล้ว เจ็บ เจ็บดิ
Spike planted. Placing swarm grenade. Initiated. One enemy remaining.
มาเด้ มาเด้เออมาเด้ ไม่ทางแล้วไม่ทางไม่ทางไม่ทางแหลกแล้วอะตรงเนี้ย มา ได้ปะวะ ไม่ไหวก็ต้องไหวละปืนเนี้ย <laughs> เอาลองดู อืมโดนตรวจพบแล้ว มาเด้ เช็คซ้ายเช็คขวา โดนแล้ว
Wait, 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 don't commit, don't commit. Okay, never mind.
ตาย ยังไง นี่ไงเรา มาเด้
Sage, no, no help, no help.
ถอยก่อนดิ มันโดนหนึ่งตัวเอง เดี๋ยวผมลองนี้แหละเนาะเดี๋ยวแสดงแสดงศักยภาพของ Yeah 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 ฮู้ Yep
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียว <laughs> อะไรวะเนี่ย จบแล้ว โอเค
It always does.
โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไปแล้วครับ